ทุกคนครับ และนี่คือสินค้าน้องใหม่ที่เรากำลังจะเปิดตัวเร็วๆนี้นะครับ เป็นกันแดดทาตัวของราชินะครับ ถ้าพูดถึงราชินนท์บอกเลยว่าไม่เคยทำให้ใครผิดหวังแน่นอนนะครับ เราจะมาโชว์แพ็กเกจให้ทุกคนได้เห็นกันนะครับผมว่าน้องราชิตัวใหม่ของเราตัวนี้นะครับ ดีเลิศแค่ไหนทุกคนมาดูกันเลยครับนนท์บอกเลยว่าเตรียมตัวไว้ให้ดี นี่คือโฉมหน้าตาของน้องกันแดดราชินะครับแพ็กเกจสวยมากนะครับ สามารถพกพาได้นะครับ นี่ทุกคน ดู ดูคุณภาพ ของกันแดดราชินะครับ ตัวนี้นนท์บอกเลยว่าผู้หญิงใช้ได้ ผู้ชายใช้ได้มี เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกนะครับ ไม่ติดแขนไม่ติดขน ตัวนี้เราการันตีเลยว่าไม่มี บี บี ไม่ผสมรองพื้นนะครับ มีแต่สารกันแดดล้วนๆเลยนะครับ เอส พี เอฟ ห้าสิบ ใครที่กลัวดำนะครับ กลัวผิวหมองคล้ำนะครับ ไม่กล้าสู้แดดระหว่างวันนะครับ นี่เลยอ่ะให้ดูใกล้ๆให้ดูขนที่แขน เห็นไหมครับว่าไม่ติดแขนเลยนะครับ ให้ความชุ่มชื้น และกลิ่นหอมมากๆนะครับ ดูสิว่าทาไปแล้วอ่ะให้ดูให้ดูเปรียบเทียบระหว่างผิวเป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง
อืมสว่างชัดมาก
ฉ่ำมาก
และไม่ติดขนที่สำคัญ
ไม่ติดขน ตัวนี้ย้ำว่าไม่ผสม บี บี ไม่ผสมรองพื้น เตรียมตัวไปตำกันเลยนะครับ